เอ่อ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้มาอยู่กับผม Bitonger อีกแล้วนะฮะ ใน Final Fantasy หก Advance นะฮะ เย้ โอเคนะฮะ หลังจากเราจะมาสืบหาความผิดปกติในหมู่บ้านนี้กันอีกรอบนะฮะ ว่ามันมีอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่านะฮะ แต่ผมก็เข้าไปหมดแล้วนี่หว่า เดี๋ยวแต่บ่อน้ำบ่อน้ำมีอะไรไหมฮัลโหล ไม่มีฮะ โรงแรม มีไหม โรงแรม เอ่อ เอาไงดีล่ะ ไม่มี ไม่มีอะไรเลยนะฮะ เบาะแสอะไรก็ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวผมออกไปหาทางแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม เงียบ โอเค ผมไปลองหาทางดูแล้ว เขาบอกว่าให้เราลองมาพักที่โรงแรมคืนหนึ่งนะฮะ แล้วมันจะไปต่อได้ มาเรามาลอง เฮ้ย ทำไมเปลี่ยนไปคืนละหนึ่งกิวแล้ววะ เฮ้ย ลุงใจดีขึ้นแล้วเหรอ ขอบคุณครับ ขอพักหน่อยละกัน มาหนึ่งกิว สบาย เอาหมาก็นอนด้วย มา นี่ก็ตัดฉากเป็นตอนกลางคืนนะฮะ เกิดอะไรขึ้น อ้าเอ้ย ทำอะไรนะปู แย่แล้ว รีมนะ เอ๊ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น รีมจังเหรอ ใช่แล้ว เข้าไปในบ้านที่เกิดไฟไหม้อยู่นะ อ่า โทษโทษเป็นไรเนี่ย ข้างงไปหมดแล้ว แต่ยังไงก็ตามเถอะ ช่วยข้าหน่อยได้ไหม เอาไปกันนะ เอาแล้วชาโด มึงนอนอะไรอยู่แล้ว ตื่นดิ ชาโด เอาหลับ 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 เอาช่างหัวเองก็แล้วกัน ไปแล้ว โอ้ อ้าว แกล้งหลับนี่เอง อินเตอร์เซปเตอร์ ไปไหนน่ะ หมาไปก่อนเจ้าตัวอีกนะฮะ เนี่ย อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ไฟไหม้ เขาบอกไฟไหม้ ไฟไหม้บ้านหลังใหญ่นี่นะฮะ ทำไงอะ ทำไงอะ เอา รีมอยู่ข้างในบ้านนั่นแหละ อ้าว แล้วรีมเข้าไปเล่นโซนอะไรจ๊ะ โอ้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 ระเบิด ระเบิด อ๋อ ตกใจ รีม ผมว่าหมาต้องเข้าไปช่วยหรือเปล่า เอานี่ท่องมนต์แล้วหรือเปล่า นั่นมัน อะ ยากนี่แน่ นี่แน่ อ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ ท่านผู้เฒ่าก็มานะ ห้ามใช้เวทมนต์นะ อะ เวทมนต์ เรื่องนั้นนะ แต่รีมอยู่ข้างในนั่นนะ นี่แหละไม่ยอมแพ้หรอก เฮ้ย นี่นะ ไม่เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว ท่านผู้เฒ่า อืม ถ้างั้นก็คงไม่มีทางเลือกแล้วสินะ ถอยออกมาเถอะ อ่าถอยก็ได้ครับ เขาจะใช้เวทมนต์อะไรเวทมนต์น้ำหรือเปล่า ไว้ดับไฟนะฮะ อันนี้ก็มาอีกคน <laughs> มา มาคนสุดท้ายนะโมนะโมยากนี่นะเออเป็นไง ยากช่วยกันหน่อยดิเออนั่นแหละ เออช่วยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย ชาวบ้านช่วยกันนะ อ่าเอาเจ้าโอ้โหอะไรระเบิดอีกแล้ว ไม่ไหวแล้วไฟแรงเกินไป ผมบ้านนี้น่ะมีคาถาไฟอยู่สินะ อาจจะเข้าไปเอง อ่ะอ่ะใจเย็นลุง รอเดี๋ยวให้ฉันไปด้วยสิ ใช่แล้วคุณปู่ใจเย็นหน่อยสิ ว่าไงนะข้ายังไม่แก่งำเหงือกถึงขนาดไอ้พวกเจ้ามาเรียกว่าปู่หรอกนะ เอ้านี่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 โอ้อะรีบเถอะ นี่เข้าไปแล้ว โอ้โหไฟเต็มบ้าน ไฟรามเร็วมากเลย ดูท่าว่าที่นี่คงใกล้ถล่มแล้วนะ ถ้าไม่รีบหารีมไม่เจอแล้วก็ โอเคครับหารีมรีมอยู่ไหนรีมรีมจัง เอ้ยจะจะหลบโอ้ยจะหลบไฟซะหน่อย ว่าแล้วว่าต้องเป็นมอนโอ้โหไอบอลลูนอู้ตั้งหกตัว โอ้สตาร์ก็อตทำอะไรได้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวทน้ำไหม ไม่มี ไม่มีทำไงไม่มีก็ตีธรรมดา เออน่าจะมีนะนี่ไง บิซาร่าไปเวทน้ำนะฮะ ถ้ารักจำ ฟองเรืองร่ากับลำแสงอะไรนะฟองเรืองร่าดิอ่ะถ้ารักจำมันคืออะไรฮะ อ่ะอู้นี่นี่ตายนะฮะโดนท่าน้ำเข้าไป อู้ โอเคโอเคโอ้ยยืนอยู่เฉยก็โดนโอ้โห ไอเวนตอนนี้มีสามตัวไม่เป็นไร มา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 ไม่ต้องเวทแล้วตีเลย โอ้ยลุงลุงใจเย็นลุง เอ่อโจมตีธรรมดาก็น่าจะได้มั้ง ถ้ารักจำฟองเรืองร่านี่นี่ลองดูสิ ฟองเรืองร่านี่แน่ นี่นี่ฟองฟองบุ๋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 งเป็นไงอู้สองพันสี่ เฮ้ยลุงตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย รู้ท่าทางจะเป็นจอมเวทที่ ที่มีพลังเวทสูงสุดอ้า อย่างอุตส่าห์โดนอีกอุตส่าห์เลี่ยงมาด้านข้างแล้วนะเนี่ย ฟองเรืองร่าบุ๋ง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 อ่านี่นี่เป็นไงไป โว้ ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ รออะไรอยู่ครับไป โอ้โอหนึ่งสองสามสี่ไม่เอาเอ้ยเจ็บโอ้ยออกมาด้านนอกก็เกิดใหม่ ไปแล้วอ้ามันดักหน้าต้องเจอทุกตัวเลยหรือไงฮะ เอิมโอเคโอเคไม่เป็นไรตี อ่ะตี ตีทีเดียวก็ตายเลยนะฮะ ลองดูลุงเอ้ยเดี๋ยวเลื่อนทำไม จะผมบอกว่าอยากลองลุงตีดูอะ ลุงจะตีแรงไหมแต่ผมไปกด เอ่อข้ามข้ามตาซะได้นะฮะ โอเคไม่เป็นไร อืมไปแล้วจ้านี่นี่หนีไฟได้อ้าโดน โถ่เอ้ยกันหนีได้แล้วเชียวโอ้หกตัว อย่างนี้ต้องใช้ฟองเริงร่า วิซาร่านี่นะนี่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 โดนโดนให้หมดโดนให้หมดโดนให้หมดอืมอืมเป็นไงแชร์ damage อืมตายโอ้โห เอ้ยจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หรือเปล่า โอ้โหมีไปต่ออีกผมว่าผมไปห้องนึงก่อนดีกว่าน่าจะมีของดีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลบลบลบดิไอ้อ่าเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยล้อม ไปอันเก่าก็ดีอยู่แล้วโดนกระหนาบเลยเนี่ย นี่นี่ฟองเรื่องร่านี่บุ้ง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 อ่ะตีตี เติมตี ตีโอเค โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโดนอย่าโดนเออไปแล้วไปแล้วนี่อะไรอ่ะ นี่อะไร ฮัลโหลไปไม่ได้ไปแล้ว ฮัลโหลไปแล้วปุ๊บ อ้าวถูกทาง ไปทางนี้ไปทางนี้ปุ๊บ อ้าวสมบัติคาถาน้ำแข็งเดี๋ยวเขาบอกว่าที่นี่มันมีคาถาไฟไม่ใช่เหรอฮะ เรามาดูทางนี้สิปุ๊บ นี่นี่มีอีกคาถาไฟอ๋อคาถาไฟอยู่นี่ แล้วก็มีคาถาน้ำแข็งอยู่ด้วย เยี่ยมยอดครับ ไปทางนี้ปุ๊บโอเคไม่โดน อ่าฮะอย่างโปร เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ เจ้านี่สินะที่ปล่อยไฟออกมาน่ะ อ้าวบอสเหรอ นั่นไงเพลงวันนี้บอสนะน่าจะเป็น Flame Heater นะ Flame Eater Flame Eater โอ้เรียกลูกน้องออกมาเจอฟองเลย ทีน่าทีน่าแปลงร่างไม่แปลงร่างดีกว่าวะ เก็บเก็บบิซาร่าไว้นี่บิซาร่าค่าน้ำแข็งเยอะๆ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้นี่นี่บอสตายแล้วชิงไม่ใช่บอสตายแล้วลูกน้องตายแล้วนี่นี่บิซาร่าคนเดียวนอนๆเฮ้ยไฟร่าโอ้ ปูแรกนี่แน่ขโมยขโมยชิงได้เฟรมทั้ง เยี่ยมมีอะไรใช้อีกมั่งไปปลาหินจะใช้ทำไม เออว่ะ ฟองฟองฟอง ทีหน้าทีหน้าแปลงร่างแล้วกันนี่ไม่กักละแปลงร่างนี่แน่มา เวท บิซาร่าตีไป อ่ะล็อกก็ขโมยของเขาต่อไปนะฮะนี่โดนไฟร่าเออโอ้ลุงลุงใจเย็นลุงปูลุงปูบิซาร่านี่แน่บิซาร่านี่นี่สี่พันกว่าไฟร่าโอ้โหโอ้โห ดูเหมือน โอ้ไม่มีอะไรแล้วอ้าวไม่ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ผมจะบอกว่าดูเหมือนว่าเออพอแปลงร่างให้เนี่ยพลังโจมตีกับพลังป้องกันของทีน่าเนี่ยจะสูงขึ้นนะเมื่อกี้หลังจากโดนเอ่อไฟล่าสี่ร้อยเหลือแค่สองร้อยนะฮะ โอเคเรียบร้อย อ่ะเอออยู่ไหนอยู่ไหนกันนะ อยู่ไหน รีมล่ะ รีมอยู่ที่ไหน อ่ะอ่ะนั่นไงผมว่าแล้วหมาไปช่วยนะฮะ นี่มันชื่ออะไรนะ เซปเตอร์ เซปเตอร์ อะไรสักอย่างไง มันนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ หมาบอกอยู่นี่นะฮะ แล้วเธอมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย รีม เออ ไม่ทันแล้วสิ เออ ตกไปไหนเนี่ย ฮัลโหล เอาโอ้ไฟมาเยอะเลยนะ เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น เอ้ย อย่าเพิ่งเข้ามา หมาเห่า ห้องห้องอ่า มาแล้ว ชาโด ชาโดมาช่วยแล้ว อืม เข้าใจแล้ว ชาโดช่วยเอง ไหนไหนทำอะไร นี่นี่ โอ้โห ใช้ท่านินจาฮะ ฟันดอกเดียว ดับหมด เยี่ยมยอด เอาดิ เอาดิ อ่ะ ไป ก็ต้องแบกไปหมดนี่เลยเหรอ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ ระเบิดควัน อู้โอ้โห ระเบิดควันนี่ทำให้หนีจากการต่อสู้ได้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ใช้หนีอย่างนี้นี่เอง เอาดิ อะ ดีขึ้นแล้วหรือยังล่ะ ดีขึ้นแล้วล่ะจ้ะปู่จ๋า อืม คนพวกนี้แหละจะช่วยพวกเจ้าไว้ ขอบคุณนะคะ อืม เอาแต่ว่าดันเห็นตอนที่น่าอายที่สุดเขาแล้วสิ ดูเหมือนว่าทุกคนที่นี่จะใช้เวทได้สินะ หมู่บ้านนี้มันอะไรกัน อืม นั่นสิฮะ ที่นี่ก็คือหมู่บ้านของนักเวทยังไงล่ะ อ้าว ไหนเขาบอกว่านักเวทหมดไปแล้วไงฮะ สมัยก่อนน่ะ มนุษย์รับพลังเวทมาจากศิลาอสูร ส่วนมนุษย์ที่ใช้พลังนั้นได้จะถูกเรียกว่านักเวท ฉันนึกว่าโลกนี้ไม่หลงเหลือนักเวทอยู่แล้วซะอีก หลังมหาสงครามน่ะ เหล่าสัตว์อสูรได้อพยพไปอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งของผาผนึกมาร แล้วก็กางม่านเวทป้องกันเอาไว้นะ เนื่องจากกลัวว่าจะมีคนหาประโยชน์จากพลังเวทของตนอีก จึงเหลือแต่ฝ่ายมนุษย์เท่านั้น สิ่งที่คนทั่วไปหวาดกลัวที่สุดก็คือพลังของนักเวท ทุกคนยังคงจำโศกนาฏกรรมของมหาสงครามได้ดี ดังนั้นจึงเกิดการล่านักเวทขึ้นยังไงล่ะ การพิพากษาอย่างยุติอยุติธรรมทำให้นักเวทถูกสังหารลงเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งที่ทุกคนนอกเหนือจากพลังเวทแล้วก็ไม่ต่างอะไรจากคนอื่นแท้ๆนะนะ เหล่านักเวทที่หลบหนีออกมาซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ในเวลานั้นก็คือบรรพบุรุษของพวกเรายังไงล่ะ สายเลือดเจือจางลงทุกที พลังเวทก็เสื่อมถอยลง แต่ก็ยังพอมีเหลืออยู่ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะนะ อืม ถ้าเป็นไปได้ช่วยร่วมมือกับพวกเราหน่อยได้ไหม ปัญหาก็คือสัตว์อสูรสินะ อืม ข้าต้องตอบแทนที่พวกท่านช่วยชีวิตของรีมเอาไว้ ดังนั้นการหาสัตว์อสูรพวกนั้นข้าจะช่วยพวกท่านด้วย ดีมาก รีมก็ด้วย เย่เย่ ไม่ได้ อ้าว รีมเบื่อจังเลย แต่ว่าจะเอายังไงกันต่อดีล่ะ อืม ถ้าพวกสัตว์อสูรบินมาที่เกาะนี้จริงแล้วก็ อาจไปที่เขาทางตะวันตกของหมู่บ้านก็ได้นะ เขาทางตะวันตกของหมู่บ้านงั้นเหรอ เขางั้นเหรอ เขาที่มีพลังเวทอันเข้มแข็งสถิตอยู่ ตามตำนานแล้ว ที่นั่นถือเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของสัตว์อสูรยังไงล่ะ พวกสัตว์อสูรที่บ้าคลั่งถูกดึงดูดจากพลังเวทนั่นงั้นเหรอ เอาแล้ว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 ชาโดไปไหนฮะ ไปดูกันเถอะ อืม แล้วแล้วลีมก็ไปทำอะไรนั่งพับเพียบอยู่ฝั่งนี้นะฮะ รีมเบื่อจังเลย อืม เบื่อที่จริงผมก็อยากพารีมไปหรอกนะ เป็นสาวผมสั้น ก็อยากพาไปด้วยหรอกแต่ปู่ไม่พาไปอ่ะ คุณปู่ใจร้ายจุง นี่เราอยู่ไหนเนี่ย มีห้องใต้ดินด้วย อ้าว นี่มัน อ๋อ นี่มันบ้านนะ บ้านของตาปู่นี่นะฮะ อ้าว ออกมาแล้ว ทำไมเปลี่ยนเพลง อ้าว นี่มันอะไรฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ ชาโด อ้าว เกิดอะไรขึ้นฮะ อะไรอะ ไม่ไม่ไม่ อะไรอะ อย่าเข้าใจผิดล่ะ เพราะเจ้านี่ต่างหาก เพราะหมางั้นเหรอ หมาช่วยสินะ จะไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าน่ะจะออกตามหาสัตว์อสูรด้วยวิธีการของข้าเอง อ้าว เพิ่งเปลี่ยนของให้เองเองนะ จะไปซะละ อ้าว แล้วลีมก็มาอะไรอววรหมานะฮะ อืมอืม เอาไปแล้ว อินเตอร์เซปเตอร์ ไปได้แล้ว ดูเหมือนหมาจะไม่อยากไป <laughs> อ้าว ยังอุตส่าห์มาลาห้องๆอีกนะฮะ โอเค ก็ อ้าว ก็ลีมก็เข้าไปในบ้านเฉยเลย สงสัยจะเบื่อไม่มีเพื่อนเล่นนะฮะ ถูกเอ้ย เราไปหาลีมอีกรอบแล้วกัน ลีมจ๋า ไปด้วยไหมจ๊ะ ฮัลโหล ลีมเบื่อจังเลย อ้าว ดูเหมือนว่า <laughs> รอบนี้จะเดินเล่นแล้วนะฮะ โอเค เบื่อก็เบื่อ โถเอ้ย เขาบอกไปที่ผาทางตะวันตกของหมู่บ้านนะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าอิตาลุงนี่มันทำอะไรได้นะฮะ เออ สวมใส่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ต้องท่าพิเศษสิ ลุงเป็นนักเวทสายฟ้านะฮะ มีท่าลักจำ แต่ถ้ารักจำเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นได้ยังไงฮะ ถ้าลุงนี้เป็นเวทสายฟ้าเราก็ใส่รามูให้ลุงแกได้ไหม นี่จะได้เป็นสายฟ้าเต็มตัว ดีมาก ส่วนสวมใส่เนี่ยเหรอ มีเป็นเป็น Morning Star แล้วกันนะ ดูท่าทางจะแรง เดี๋ยวผมลอง Morning Star แค่ Morning Star ก่อนก็ได้ฮะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นอื่น เอาหมวกนักบวชสวมเข้าไป แล้วก็เสื้อเกราะมิทริล เออประดับ เครื่องประดับของตาลุงนี่ ผมว่าใส่ต่างหูให้แกดีกว่า ผมว่าลุงแกต้องมีพลังแฝงที่ยิ่งใหญ่อยู่ในตัว คนแก่มักจะแข็งแรงเสมอนะฮะ โอเค ไปดูทางตะวันตกของหมู่บ้านก็ถึงขึ้นไปใช่ไหม โอ้โห หนทางช่างยาวไกล เนี่ยต้องขึ้นไปทางนี้เหรอ ไปไม่ได้อะ ทางนี้เหรอ เนี่ยเขาบอกทางตะวันตก ตะวันตกก็คือไปทางนี้นะฮะ อ่ะ เรามาลองดูกัน เอ้ย คิเมล่า โอ้โห ท่าทางจะเก่ง ท่าทางจะเก่ง แต่ทำไมตีเบาจัง เราลองฉกชิงวิ่งราวเขาดูฮะ ท่ารักจำ แสงทำลายล้าง อ่ะลุง แสงทำลายล้าง นี่นะ นี่นี่นี่ ทำไม ทำไมเบาจังวะ โอ้ เบาเบาจริงนะ เบา เบามาก เอา เอ้า ตายซะแล้ว อู้ นึกว่าจะเก่งกว่านี้นะเนี่ย เอาไป โอเค ทำนี้สินะ เข้าไป นี่แน่ มีอะไร ที่นี่มีสมบัติ อ้า โอเค อ่ะ หนอนตัวกลม ตีหนอนเลย ตีหนอนเลย ใช้ท่าชิง นี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็ไม่แรงเท่าไหร่ นี่แน่ ขโมยไม่ได้ ลมหายใจ ใจ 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 เข้าลม โอ้ ล็อกไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกไปไหน ปิวไปไกลเลยนะ โอ้โห ลมหายใจไปอีกแล้ว ผมว่า ผมว่า นี่ทันดราใส่มันเลย แล้วกันนะ อืม เอาดิ ทันดรา นี่แน่ อืม ตายไหม ตาย แล้ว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  หายไปเลยนะฮะ เออ ดีเหมือนกัน นี่แน่ ให้คาถารักษา เออ มันมีทางออกทางนี้ ใช่ไหมทางออกหรือเปล่า โอเค อันดามันล้อมศัตรูไว้นะ ล้อมศัตรูนี้ต้องตีตัวนี้ นี่ ถ้ารักจำ ลองปาหินดูดิ โอ้ย อีน่าไปแล้ว แก๊งปาหิน นี่แน่ โอ้ย ตี ตี เอา เอามันหันหน้ามาทางนี้หมดแล้ว ปาหิน นี่แน่ เอ้ย นี่แน่ โอ้ แก๊งปาหินโคตรแรง ว้าวว้าว ผมต้องปาหินบ่อยๆซะแล้วสิ นี่กันได้ กันได้ เป็นไง มา มา โจมตี คือเหมือนถ้าโจมตีทางกายภาพมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะ ปาหินอีกอ่ะ โอ้ย มาปลาหินนี่นะแก๊งปลาหินรู้จักเปล่าแก๊งปลาหินอ่ะเออนี่นะเออ โอเค นี่คืออะไร เอิ่ม เหมือนจะเป็นทางออกนะฮะ เอ่อ part นี้เราก็มาพอกันไว้ตรงที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะมันไม่เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะ เอ่อผมหวังว่าในนี้มันคงจะไม่มีอะไรที่ ย่ำแย่อยู่นะฮะ ถ้าผมคิดว่า มันอาจจะมีสัตว์อสูรอยู่ข้างในนี้ ตามที่เขาบอกจริงๆก็ได้นะฮะ โอเค ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามชมตอนใหม่ๆก่อนใครนะทิ้งคอมเมนต์เอาไว้เพื่อให้กำลังใจผมไว้ก็ดีนะฮะ เย่ขอร้องท่านผู้ชมไว้เลย <laughs> โอเคนะฮะ งั้นไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะ มาดูกันว่า part หน้ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ งั้นก็ see you again วันหน้า next time นะท่านผู้ชมทุกท่าน บ๊ายบาย เย่